ไอ้กบไก่จีบาจากที่ว่าเล่นไม่เป็นอะมาเล่นนอกหัวแม่งว่ายน้ำเป็น โดนพี่ปล่อยอีเหี้ยต้องช่วยตัวเองขึ้นให้ได้ค่ะ
ลงมาเร็ว ล่าสุดเป็นชาบูน้ำดำอีกแล้วจ้าร้านย่างเนยกู
ทำไมทำไมอะ
เอาเป็นชาบูน้ำย่างดำ
เอาอันนี้ไง
ชาบูน้ำดำ
เอาอันนี้ไง เอาอะไรใส่วะซอส
ซีอิ๊วดำ
เออซีอิ๊วดำใช่
ได้ร้านนั้นสบาย
อ่าเปียกแล้วพอ
กินกินในเนี้ยมึงเล่นที่ซอสกินซอส
มาจากไหนลูก
มาจาก
อยู่ใน
มาจากในเมือง
เลอ โอ้ในเมืองเนาะท่าเมืองก็ไม่มีเล่นเนาะมีแต่ท่าหนองบัว ที่ในเมืองก็ทำสกายวอล์ก
ได้ไหมล่ะบอกแล้วใส่เสื้อสีขาวมาเล่นนี่เล่นนี่เล่นนี่
น้ำกำลังไหลเชี่ยวเลยนะคะ มาจากเขื่อนศรีนครินทร์นะคะเขาปล่อยน้ำมาเยอะมาก ตอนช่วงนี้ค่ะ ตอนเมื่อเช้านี่น้ำมันจะขึ้นถึงถึงช่วงบันไดนี้นะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มลงค่ะ เริ่มลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงประมาณบ่ายสี่โมงห้าโมง น้ำก็จะขึ้นอีกค่ะ เขาก็จะปล่อยอีกเป็นช่วงๆนะคะ น้ำนี้เขาปล่อยตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ มันค้างมาตั้งแต่เมื่อคืน จนกระทั่งช่วงบ่ายนี่น้ำเริ่มจะลงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มลงลงเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งถึงสี่โมงนะห้าโมงก็ปล่อยใหม่นะคะ มันก็จะไหลลงไปอย่างนี้ค่ะ สายน้ำไม่เคยไหลไหลกลับนะคะนะคะ The river the river of no return สายน้ำไม่ไหลกลับ ลงมาจากเขื่อนมันก็จะไหลลงไปสู่แม่น้ำแม่กลอง แล้วก็ไหลลงไปสู่แม่น้ำท่าจีนนะคะ แม่น้ำนครชัยศรีออกไปสู่ทะเลเลยนะคะ ไม่มีการย้อนกลับ เนี่ยค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นวัฏจักรอย่างนี้ทุกๆวันเลยนะคะ เด็กๆหนุ่มสาวเขาก็มาจากในเมืองกันมาเล่นน้ำกัน น่ารักเชียว <laughs> เนี่ยน่ารักกันนะคะ มีหลายๆคนนะคะ แล้วก็ยังอยู่ข้างบนดื่มกันอยู่ ดื่มยังไม่เมาเต็มที่ ถ้าเมาเต็มที่ก็ร้อนแล้ว ก็กระโดดลงแม่น้ำนะคะ เอาเอาแค่นี้แหละค่ะ พี่อ้อยก็เล่นน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมไปตามเรื่องเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชุด ชุดของพี่อ้อยนะเนี่ยค่ะ ใส่เสื้อแขนยาวสีชมพู กางเกงสีชมพูนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชุดของพี่ นี่ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวก็หล่นนะ
อือฮึ
ยัง
น่ารักเชียวหนุ่มสาว อืม เอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ว่างๆก็มาเล่นน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะ